ตรงเนี้ยเดินไปที่ของเรา
ไปไหมเรากำลังไปไหนกันลูกไปดูอะไรครับ
โครงกระดูก
ไปดูโครงกระดูกครับ
โครงกระดูก
ดูจะกลัวเปล่า
เดินตรงเนี้ยเป็น
ดูโปรโตซัวลูก
อ่ะไอ้มาค่อยๆขยับมองดีๆอ่ะให้พี่มาก่อนพี่มาก่อนแล้วเดี๋ยวมาพี่มาเอมีน เอมา
ไม่เห็น
สีม่วงๆอ่ะลูก
เห็นแล้ว
มีไม้สีดำๆชี้อยู่เห็นไหม
ไหนไม่
นี่รูปเจ้ารัชกาลต่างๆ
ทำไมมีอันนึง
เตาขนม
ลองต้มฝิ่นถั่วหลวง
มีตุ๊กแกไหมตุ๊กแก
เฮ้ย
ตุ๊กแก
ว้าว
ตุ๊กแก
น่ากลัว
เออ
ดูมีตะเกียงด้วย
เออ
อุ้ยช็อก
ของจริงของจริง ไม่ต้องกลัว เอาไปต่อไปต่อ
ป๊าของจริงหรือเปล่า
อืมหมายว่าอาจจะใช่นะ แต่ก็คือ เป็นโครงกระดูกหรอกเป็นคุณครูอาจารย์ใหญ่